ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ก็มาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับ นาข้าวเป็นหลักเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ประมาณวันที่ 20 นะครับ ก็เป็นช่วงที่ว่าเกษตรกรได้ทำการกำจัดวัชพืชนะครับ ในนาข้าวกันเป็นส่วนใหญ่แล้วที่เหลือก็เป็นประปรายบ้างเล็กน้อย แต่หลักๆ เลยตอนนี้ก็คือได้ทำการกำจัดวัชพืชกันไปเยอะแล้วนะครับ วัชพืชก็ไม่ว่าจะเป็นก้องแขนไข่เขียดหัวขอดผือนาหังกา โนหินโนแดงต่างๆ ก็ได้กำจัดกันไปเรียบร้อยเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ลำดับต่อไปขั้นตอนต่อไปในการทำนาปีนะก็จะเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ หลายท่านก็เริ่มมองหาว่า แล้วก็สอบถามเข้ามาว่าจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรกันดีในช่วง นาปีในช่วงนี้นะครับ ครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแนะนำปุ๋ยที่ กำลังโด่งดังอยู่ในทางเขตกาฬสินธุ์และสารคามนะดังมากเลยนะนั่นก็คือปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ สำหรับปุ๋ยตราแมวเงินเนี่ยจัดปุ๋ยเบลเบนนะครับ ก็คือเป็นการผสมสำเร็จพร้อมใช้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้สูตรที่เราจะแนะนำก็มีอยู่ด้วยกัน 2 สูตรด้วยกัน ตัวแรกเลยนะครับนี่ 30-0-0 ตราแมวเงินนะครับ หรือว่าเรียกกันง่าย ๆ ว่าเป็นยูเรียตราแมวเงินเป็นสูตรผสมขึ้นมา เฉพาะของตราแมวเงินเท่านั้นนะครับ เอกลักษณ์ข้อดีของ 30-00 ตราแมวเงินก็คือ เขียวทน เขียวนาน เขียวใบตั้งนะครับ อันนี้ก็คือทางอีสานเรียกว่าเขียวแล้วใบไม่ก่อง ใบไม่ก่องก็คือคำว่าใบก่องก็คือใบมัน จะงอลงนะครับ ก็คือมันเขียวจัดนะซึ่งการใช้ปุ๋ยแมวเงินจะไม่เขียวจัดแบบนั้นนะครับ ก็จะเป็นการเขียวใบตั้ง แล้วก็เขียวเป็นใบตอง เขียวไปเรื่อยๆ เขียวนานมากนะครับ อันนี้ก็คือ 30-00 หรือว่าเรียกว่ายูเรียแมวเงินสูตรผสม เอกลักษณ์เฉพาะของแมวเงินเท่านั้นนะครับ อันนี้ไปใส่ช่วงไหนนะครับ ก็ใส่ใน ช่วงของการเร่งต้น เร่งใบ เร่งการแตกรากนะครับ ก็คือช่วงแรกก็คือช่วงนี้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ใช้ดินลักษณะดินแบบไหนได้บ้าง ก็กลุ่มในของดินทรายนี่ใส่ได้หมดเลยนะไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับยูเรียแมวเงิน 30-00 นะครับ ครับตัวต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการจะชนิดแบบเต็มสูตรเลยนะครับบอกไม่อยากได้ยูเรียอยากได้แบบเต็มสูตรเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงของนาปีนะนาปีนี่มี ทางเรียกว่ายูเรียในอากาศนี่เยอะพอสมควรนะที่มันมากับเม็ดฝนบ้างอะไรบ้างก็เลยอยากได้เป็นแนวเต็มสูตรนะครับหรือบางคนบอกว่าเป็นดินเหนียวเป็นดินทามที่มันมีความอุดมสมบูรณ์เยอะอยู่แล้วอยากให้เขียวแหล่ๆนะครับก็จะแนะนำอีกสูตรหนึ่งเลยนั่นก็คือสูตรของ 22-4-4 นะครับแต่เป็นของไทยเจริญอำเภอโทษทีนะ เดี๋ยวโทษนะครับ ให้ดูฝั่งนี้เลยนี่นะครับ ถ้าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับแบบเต็มสูตรแล้วมีอาหารเสริมด้วยก็จะเป็นสูตร 22-4-4 เป็นสูตรพิเศษเฉพาะของร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นนะต้องมีป้ายสีเหลืองนี้ติดมาด้วยก็คือเราใส่อาหารเสริมเพิ่มไปจากสูตร 22-44 นี้นะครับสูตรนี้เหมาะสำหรับดินประเภทไหนก็ได้ทั้งดินเหนียวและดินทราย นะดินเหนียวและดินทรายใส่ได้หมดเลยเรียกว่าเต็มสูตรเลยนะครับก็มีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วยังมีอาหารเสริมเพิ่มเติมให้อีกพิเศษต่างหากเลยนะครับอันนี้ดินทรายดินเหนียวนี่ใส่ได้หมดเลยครับลักษณะข้อเด่นของตัวนี้คือเขียวทน เขียวนานเขียวใบตั้งเหมือนกับยูเรียแมวเงินเลยนะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่ไม่ต้องการให้มันใบมันงามจัดจนเกินไปนะเขียวไปเรื่อยๆแต่ว่าเขียวได้นานๆเขียวได้โดนๆนะครับต้องเป็น 22-4-4 ที่เพิ่มอาหารเสริมให้ไปด้วยโดยสูตรของนี้มีเฉพาะที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือแมวเงิน2สูตรที่เรามาแนะนำในช่วงนี้นะครับและอีกช่วงหนึ่งในช่วงนี้เนื่องจากปุ๋ยนี่ราคาค่อนข้างจะ สูงราคาแพงนะครับเราก็เลยมีตัวหัวเชื้อที่จะมาเพิ่มเติมช่วยเป็นการลดต้นทุนให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่ใส่ปุ๋ยกันนะครับก็คือตัวนี้เลยนี่ ไทยแคป แฮปปี้เดย์นะครับไทยแคปแฮปปี้เดย์นี่คืออะไรนะครับสำหรับไทยแคปแฮปปี้เดย์นี่เกษตรกรเนี่ยเอาไปใช้แล้วประทับใจมากจนให้ขนานนามว่า หัวเชื้อเลยนะครับหัวเชื้อเลยทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์คืออะไรตัวนี้นี่ไปช่วยกระตุ้นในการแตกรากของต้นข้าวได้อย่างดีแล้วก็ทำให้ข้าวนี่ที่เคยอย่างเฉพาะยูเรียโดยเฉพาะกลุ่มยูเรียนะครับหรือว่าพวกปุ๋ยที่มีไนโตรเจนอยู่ข้างหน้าเยอะๆเนี่ยเวลาเราใส่ไปปุ๊บนี่มันจะเขียวได้ไม่นานเขียวไม่ทนนะตัวไทยแคปเนี่ยจะทำให้ตัวยูเรียเนี่ยปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเรื่อยๆช้าๆเพราะฉะนั้นทำให้ได้เขียวได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วครับนอกจากนั้นก็ยังช่วยในการปรับสภาพดินก็คือความเป็นกรดเป็นด่างนะทำให้สามารถแก้ดินเอียดหรือว่าดินเค็มได้ด้วยไทยแคปแฮปปี้เดย์แล้วที่สำคัญที่เกษตรกรตอบมากคือมันประหยัดอย่างสมมติยูเรียแมวเงิน 30-00 หรือ 22-44 หนึ่งกระสอบเราแนะนำให้หว่านอยู่2ไร่แต่ถ้าใช้ไทยแคปแล้วนี่นะครับไทยแคปผสมเข้ากับแมวเงิน 30-00 หรือ 22-44 หนึ่งกระสอบสามารถหว่านได้ 3 ไร่จนถึง 4 ไร่เลยนะครับ นี่คือความประหยัดของปุ๋ยลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็คือไทยแคป จนเกษตรกรในเขตกาฬสินธุ์สารคามหลายๆเขตที่เอาไทยแคปไปใช้นี่ขนานนามให้ว่าเป็นหัวเชื้อเลยนะครับทำให้เขาประหยัดปุ๋ยได้เยอะขึ้น สมมุติว่านา 10 ไร่เคยใช้ปุ๋ย 5 กระสอบถึง 6 กระสอบ พอผสมเข้ากับไทยแคปนี่ใช้เพียง 3 กระสอบ ก็เหลือเฟือแล้วไม่เกิน 4 กระสอบทำให้เกษตรกรนี่ประหยัดเงินลงไปเยอะเลย ในสภาวะแบบนี้นะครับไทยแคปแฮปปี้เดย์เนี่ยมาช่วยลด ต้นทุนการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรชาวนาได้นะครับนะอันนี้ลักษณะของไทยแคปก็ ข้างในเป็นผงสีชมพูเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับ นี่ครับไทยแคปแฮปปี้เดย์ นี่นะครับเป็นผงสีชมพู นะ ลักษณะผงสีชมพูตัวนี้เนี่ยมันจะไปเคลือบกับเม็ดปุ๋ยยูเรียแมวเงิน นะครับยูเรียแมวเงินนะครับแล้วก็22 ซีซีโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำในการผสมเลยนะครับวิธีการใช้ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์1กิโลหรือว่า1กล่องนี้นะครับผสมเข้ากับปุ๋ย1กระสอบเลยนะครับผสมเข้า1ปุ๋ย1กระสอบแล้วเอาไปหว่านเลยนะกระสอบ1 3 ถึง 4ไร่ได้เลยโดยที่ประสิทธิภาพยังเหมือนที่เราหว่านกระสอบละ2ไร่ นี่ก็คือเป็นการประหยัดปุ๋ยลงไปเยอะมากเลยนะครับวิธีการผสมก็ไม่ยากเราก็เอาปุ๋ยแมวเงินนี่นะครับเทไปในกระบะหรือในผ้าอะไรก็ได้ที่สมมติว่าเป็นกระบะผสมปูนแล้วกันนะเราเทไปเลย1กระสอบแล้วเอาไทยแคปนี่ไปโรยโรยแล้วก็เอาจอบเกลี่ยไปเกลี่ยมาคลุกไปคลุกมา แค่นี้ก็เพียงพอแล้วโดยที่เราไม่ต้องเอาน้ำมาราดให้มันเกาะตัวยาไทยแคปแฮปปี้เดย์นี่จะวิ่งไปจับ ปุ๋ยยูเรียแมวเงินหรือว่า22 ซีซีของแมวเงินโดยไม่ต้องใช้น้ำเป็นตัวเชื่อมเลยนะครับนี่ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับก็เป็นหัวเชื้อช่วยลดการประหยัดการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรชาวนานะครับหรือว่าเกษตรกรที่ทำสวนยางสวนทุเรียนก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ นี่ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับหัวเชื้อช่วยประหยัดการใช้ปุ๋ยนะครับครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้ ปุ๋ยแมวเงินนะครับทุกสูตรเลยโดยเฉพาะสูตรช่วงนี้นะครับ30-00ยูเรียแมวเงินหรือไม่ก็เต็มสูตร2244หรือไทยแคปแฮปปี้เดย์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube แล้วก็ทางสื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นแฮปปี้การเกษตรแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับแล้วก็ที่สาขาหลักเลยก็คือไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมครับสวัสดีครับ